บ้านทั้งหลังถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น เราไม่สามารถช่วยเหลือได้ทุกคน ผมจัดการพาเด็กคนนั้นออกมา ในตอนนั้นเองที่ผมโดนเป่าหูว่าพ่อของเขาชาลีเป็นผู้ก่อเหตุ สถานการณ์แบบนั้นผมจำเป็นต้องพาเด็กคนนี้ไปประเมินค่าสภาพทางจิตใจ ผมจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลเซนต์เบเนดิกต์ที่เดียวกันกับที่เด็กคนนี้เกิดขึ้นมา มันคงไม่ยากที่จะไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง เขานั่งอย่างเงียบๆที่เบาะหลังรถ จ้องมองผมผ่านทางกระจก พอเราไปถึงแล้วก่อนที่พยาบาลจะมารับเขา เขาก็เลื่อนตัวมาแล้วก็กระซิบอะไรบางอย่างข้างหูผม ขนหัวบนหลังคอผมนี่ลุกยิ่งกับคนปวดขี้ เสียงกระซิบนั่นยังแล่นเข้าไปในหัวผม นี่มันไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆ เมื่อผมกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ ผมก็พยายามจะเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดชี้ไปที่เด็กคนนั้น ทำไมผมถึงไม่เห็นมันมาก่อนนะ ชาลีเป็นคนลงมือทำทั้งหมดจริงเหรอ หรือว่าผมจะยื่นมือเข้าไปช่วยไอเด็กปีศาจนั่นเข้าให้ซะแล้ว
ใช่ ในที่สุดแกก็เข้าใจแล้วสินะ <laughs>
แกคือเขา อย่างนั้นเหรอ
มาสิ ตอนนี้แกสัมผัสได้ทุกอย่างแล้ว ลึกลงไปในตัวแกมันมีบางอย่างบอกให้แกทำสิ่งที่ถูกต้อง
แต่ว่าฉัน ฉันเป็นคาทอลิกนะ
ก็ใช่ <laughs> แล้วฉันล่ะ เราทั้งหมดก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนเขานี่แหละ งานของฉันก็แค่ทำให้ทุกอย่างมันดูน่าสนุกขึ้นยังไงล่ะ
พวกเขาประเมินค่าเด็กคนนั้นเสร็จแล้วก็ขังเขาไว้ เขาสูญเสียความสามารถในการครอบงำคนอื่นแล้ว ความคิดที่ว่างเปล่าเต็มหัวเขาไปหมด ความกระหายเลือดของเขาได้หายไปอย่างสิ้นเชิง กินเวลาไปหกเดือนก่อนที่เด็กคนนั้นจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีเหตุการณ์นองเลือดใดๆทั้งสิ้น และคนบนฟ้าก็ดูจะแฮปปี้ดี จนกระทั่งพวกเขาพาสองผู้ป่วยใหม่เข้าไป สองคนนั้นพูดวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องคำทำนาย ที่น่าสนใจคืออีกคนนึงดันเป็นแม่ชีซะได้ ทันใดนั้นลูเซียสก็เพิ่งได้เข้าใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ในพริบตาเดียวเขาก็โจมตีแม่ชีคนนั้น ไฟได้ลุกโชนในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง พลังเขากลับมาแล้ว ยังไงก็ตามพนักงานก็จัดการจะล้มเขาให้ได้ เขาถูกฉีดยาแล้วลากไปช็อตไฟฟ้า เขาเป็นที่จับจ้องต่อคนทั่วทั้งโรงพยาบาล พวกเขาจับเด็กคนนั้นล่ามโซ่ไว้ ขึงไว้กับเตียงที่พร้อมจะโดนช็อตแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้อะไรเลย อะไรที่เขาคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ และนี่คือคำตอบของคำถาม จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณไปช็อตเด็กปีศาจเข้าให้ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ แม่วันนี้ได้เป็นเกรดจริงๆนะที่ไม่ได้เล่นอีเด็กนรกลูเซียสภาคสองแล้วนะฮะตอนนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกนะฮะ ไปหาดูได้นะครับ ผมเล่น โอ้โห จิงโกมันเดตา ภาพมันดูโหดกว่าภาคแรกเยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่กลัวเลือดก็ไม่ต้องทนดูก็ได้นะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะชินๆกันแล้วมั้งนะครับ เลือดนี่กระจายเต็มห้องเลยครับ เอาละฮะ มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ลูเซียสสอง คำทำนาย ให้เสียงภาษาไทยโดย ลูเซียส หันมาหาพ่อสิลูก อือหืออีเด็กปากเป็ด ไม่เจอกันนาน โอ้โห หน้าตานี่กวนตีนขึ้นเยอะเลย อุ้ยข้างบนนี่แหละวะเนี่ย นี่รอยเรานะฮะ นี่อะไรใช้ได้เหรอ เอ้ย pick up โอเค เป็น น่าจะเป็นขวดยาแล้วเก็บ เก็บใส่กระเป๋าได้นะครับ นี่อะไรฮะ เราต้องหยิบขึ้นมาเหรอ แล้วก็ ช็อกโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ช็อกที ช็อกทีกุญแจหล่นเลย อ๋อ เก็บกุญแจมาเปิดประตูสินะ โอเคครับ เปิดประตู ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็นอืมพันลงอยู่ข้างนอก นี่อะไรเนี่ย ตุ๊กตา devil เก็บขึ้นอุ้ย อันนี้ นี่มันเข้าใกล้ไม่ได้ เราบิดขึ้นไปได้ไหม เอาไม่ได้เฉย ภาคที่แล้วมันบิดได้นี่หว่า เอาอันนี้ล็อกครับ กุญแจนี้เปิดไม่ได้ โอเค ฝั่งนี้น่าจะ อุ้ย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  เอาห้องนี้เข้าได้ครับ ใครมันล็อกอะไรวะ เอามีคนอยู่ห้องนี้ อ้าว มีพัดลม รู้สึกว่าภาคนี้จะให้ฆ่าด้วยหลาย ๆ วิธีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการบอกว่าเราฆ่าด้วยวิธีอะไรได้บ้าง มีกาแฟ มีถังอะไรวะเนี่ย โอเคฮะ แผนคือต้องพังพัดลมลงมานะครับ แล้วก็ ปั่นนี่หมอนี่หัวขาดเลยนะครับ แต่เราจะใช้อะไรพังพัดลมวะ เฮ้ย เดี๋ยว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  วิ่งนิ่งเลย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก นี่อะไร ขนมเหรอ โดนัท เอาโดนัทปลา โดนัทปลาใส่นี่นะครับพัดลม เฮ้ย เอาไม่โดน เอาเราไปพังอะไรวะ เอาไปพังทีวีเขาทิ้งเฉย เดี๋ยวใจเย็นๆ แล้วใครเปิดตู้เย็นนี่ไม่ <laughs> ไม่สงสัยเลยเหรอ ปลา ปลาใส่ซะเลย เอ้ย ทำไมไม่โดนวะฮะ เอามีอีกนี่หว่าอ่ะปลาอีก เฮ้ย นั่นโดนจ้ะ มันระเบิดเออโอ้โห เต็มหัว โอ้โห ตายเลยได้กุญแจแล้ว โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเราลากเขาไปไปเก็บก่อนนะครับ ไปอำพรางคดีอำพรางคดี เกม save เฉยเปิดห้อง
The boy managed to break the shackles.
นี้ได้ อ่า unlock employee only
He could feel how the soul.
อ๋อ level up นี่อะไรครับเนี่ย โว้ว ประตูห้อง <laughs> ประตูตึกทุกตึกเลย คนไข้ผู้ชาย คนไข้เด็ก คนไข้ผู้หญิง คนไข้เดี่ยวมาหมดเลยครับตอนนี้ เปิดหมด เลยทุกคน
The first thing he did after breaking out
จะมีความสุขกับ การออกมาเดินเล่นในโรงพยาบาลครับ
was to open the ward.
เปิดเอา อันนี้เปิดเลยนี่หว่า
This would allow Lucius to
นี่อะไรวะ
freely roam around, wreaking havoc.
เอามีคนคุยกัน break the shelf มีบอก ใบ้ด้วยครับว่าฆ่ายังไง
And she told me that I was the problem.
แล้วเธอก็บอกกับผมว่าผมเป็นปัญหา
Women. Can't live with 'em.
ผู้หญิง นี่อยู่กับมันก็ไม่ได้ฆ่าทิ้งก็ไม่ได้
Can't kill 'em. Hey,
โอ้โหโหดร้ายไปไหนวะ
hey, why is the space between a woman's breasts and her hips called a waist?
ทำไมพื้นที่ระหว่าง หน้าอกกับ สะโพกถึงเรียกว่าเอวล่ะ
Um.
มันคุยกันเรื่องอะไร
Because you could easily fit another pair of tits in there.
คุย เรื่องผู้หญิงก็โยนของใส่อันนี้ครับ
A good one, Sam.
อ่ะ เปิดออกมาแล้วก็
Good one.
อันนี้มันเป็น flammable อ้าววัตถุไวไฟนี่หว่า
Hey, I got one. But what do you get when you put a menstruating maid into a senator's mansion?
มันมีได้ ไงวะ เฮ้ยมีคนเห็น มีคนเห็น เอ้า ยังไม่ทันจะเอ้า
What?
A
จะโอ้ เดี๋ยว
Hmm,
โอ้โห
seems like a double kill.
โศกนาฏกรรม นี่มันโศกนาฏกรรมเลยกุญแจ โอ้โห นั่งตายมานี่ พาออกไปเดินเล่นหน่อย เอาประตูนี้ล็อกไม่ได้ แจได้แล้วนะ เปิดห้องนี้ได้ครับ เอาใครอยู่ข้างในอ่ะ คุณลุง ลุงอะไรวะเนี่ย อันนี้อ่านว่าลัดโลเหรอ ลัดโลคืออะไรวะ Devil Boy นี่ลุงรู้ตัวจริงของเราเหรอ เราเป็น Devil Boy เนี่ยฮะ ลุง เอาเข้ามา level up เฉยเลย
A strange man.
ต้องไปหานุ่นนะฮะ ไปหานุ่นไปหาแม่ชี เป็น เฮ้ยกุญแจหล่นอีกแล้ว
Devil.
เดินผ่านนี่นี่อ้าวเปิดได้แล้วโฮโยโยฮัลโหล จะค่ายหมอนี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มัน slipper สามารถทำให้ลื่นได้นะครับ แล้วก็ they can fall and die มันสามารถตกไปตายกันได้ โอเค จัดไป งัดลิฟต์ฮะแล้วก็เดี๋ยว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 
What the hell?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Now you're in trouble, son.
อ้าวเวแล้วเวแล้ววันนี้วันนี้วันนี้ลื่น ลื่นลื่นลื่น ลื่น ลื่นมันอ้าวลื่นเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ลื่นฝั่งนั้น มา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 ลื่นเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ ลื่นยังไงของมึงเนี่ย วันนี้จะลื่น <laughs> วันนี้มันจะตกไหมเนี่ยทางนี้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  เอาทางนี้ ลื่นเร็วลื่นเร็วลื่นลื่น <laughs> ตกลงไปตายเอากูตกด้วย <laughs> เราจะตายไปพร้อมๆกันนะ <laughs> อะไรวะ สรุปคือยังไม่ตายเหรอเนี่ยฮะ ต้องมาวางแผนฆ่าแม่งอีกรอบเนี่ย ลื่นแน่นอน ลื่นเป็นทางยาวเลยแล้วกันนะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลื่นอ้าหลดหลด <laughs> กว่ามันจะตาย โอ้ drop กุญแจนี่เองในหมอนี่มีกุญแจอยู่ครับ น่าจะเป็นกุญแจมาหานุ่น เอาเปิดห้องนี้เหรอ เอามีจิตรกรรมฝาผนังด้วย ไม่เป็นไรเข้าไป level up ตื้อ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 นี่ไงห้องคนไข้ผู้หญิงน่าน่าจะเจอนุ่นแล้วนะฮะเอามีคนเฝ้าปะน่ะ เอามีคนเฝ้าเฉยใช้อุปกรณ์เพื่อ break item from the inside เอ้านี่ไงโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย เครื่องยิงตอร์ปิโดเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเล็งเป้าได้เดี๋ยวเปิดประตูรอไว้เลยครับ มา เล็งให้มันโดนโอ้โห มุมนี้นี่แจ่มบอกเลยมันต้องเอาของมาพังนี่หว่าเอานี่ไงโอ้โหมีให้พร้อมเลยเว้ย มา โดนแน่นอนเออ เลือดนี่ก็หุ้ยกุญแจ drop ด้วยกุญแจ drop กุญแจ drop กุญแจมานี่ครับกุญแจ เปิดห้องนี้เหรออุ้ยอ้าว แม่ชี ผูกคอตายซะแล้ว เวรกรรม ถือกุญแจเกอร์เลย ทำไมกันล่ะ Why
The boy found his father was hanging
ตื้อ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 
On the floor there was a note that said,
เด็กชายได้เจอกับผู้ ติดตามแล้วแต่ว่าเธอผูกคอ ตาย
"Forgive me, for I have chosen wrong."
บน พื้นมีโน้ตเขียนไว้ว่ายก โทษให้ฉันด้วยฉันเลือกผิด
What do you mean? Chosen the wrong God?
เลือกผิดหมายความว่าไงเลือกพระเจ้าผิดหรือว่าเลือกเด็กผิด
Or the wrong son?
นั่นสิ get your suit เอาไปใส่สูทแล้วเหรอ ว้าว สูทเราอยู่นี่ โอ้เป็นชุดที่ไม่ได้ใส่มานาน ตื้อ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 เสร็จแล้วก็ได้เวลาออกจากฟลอร์ครับแหมได้นะฮะสูทที่เราตามหามานานอ้าวผ่านเรียบร้อยโอเคเลเวลหนึ่งผ่านแล้วไปต่อเลเวลสองกันดีกว่า ลูเซียสเข้าเยี่ยมตึกในโรงพยาบาลชั้นต่อชั้น คำตอบอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้มีเพียงเขาคนเดียวที่มีคำถาม ทำไมหนึ่งในผู้ติดตามของเขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตายโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมทุกคนถึงได้พูดถึงเมืองเล็กๆที่เรียกว่าลัดโลที่นั่นเกิดอะไรขึ้น คำทำนายได้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเขางั้นเหรอ ที่ชั้นสี่มีห้องสมุดอยู่ ในหนังสือพิมพ์น่าจะอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเมืองลัดโลได้เขายังมีผู้ติดตามอีกส่วนหนึ่งในชั้นนี้คงจะไปหาคำตอบจากพวกเขาได้ ช่างเป็นเด็กขี้สงสัยหน้าตานี่ นิ่งมากเลยครับเมื่อไหร่ถึงเนี่ยต้องใช้ลิฟต์ไหมอย่าให้ลูเซียสรอนานโอเค ลูเซียสจะฆ่าทุกคนเข้าใจไหม Elevator Panel ก็กดแล้วมันโอ้ยจะถึงแล้วนี่หว่าว้าวต้องสนุกมากแน่ๆเลยนะครับตอนนี้ นี่มันหน้าเคาน์เตอร์คลินิกพยาบาลนี่หว่าเอาเขาทำอะไรต้มมาม่ากินเหรอ มีพยาบาลคนหนึ่งต้มมาม่าอุ้ยชิบหายแล้ว ต้มมาม่ากินอยู่ครับแต่นี่มี ยาพิษ จัดไปนี่คือแผนเราจะเอายาพิษมาต้มมาม่า ใช่วะ นี่กาแฟใส่เข้าไปเรียบร้อยครับจากนั้นก็รอ คุณพยาบาลมากินมาอุ้ยมาแล้วชิบหายแล้วเอาแล้วครับจังหวะนี้ ไปกินกาแฟ กินเรียบร้อยอ่ะ กินยังเนี่ยเอา กินตาย <laughs> ตายต่อหน้าแล้วเออ เออเกิดการแพนิคเกิดขึ้นอุ้ยเดี๋ยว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  เอาโอเคได้กุญแจแล้วครับไปเปิดประตูไหนได้ประตูนี้เหรอ เข้าไปทำไมนี่ What ลุงทำอะไรลุงอันนี้มีแก๊สแทงค์สามารถพังได้จัดไปดีครับ พังได้อย่างนี้พังใส่เลยลุงเออ โอ้โหลุง ขาขาดตาย ลุงผมขอโทษ มันให้มาฆ่าทำไมวะอ้า ชิบหายแล้วระเบิดใส่หน้าเฉยเลยนี่อะไรวะ newspaper ว้าวได้ newspaper แล้ว supernatural เอาเดินทะลุประตูใช่ อันนี้ใครเนี่ยเอาคนไข้เหรออ๋อมีเครื่องช่วยหายใจอย่างนี้ครับขอให้มีความสุขนะกับชีวิตที่มีอยู่นะครับ ในโลกหน้าไม่ใช่โลกนี้อ้า ตายอุจิพหายแล้วพยาบาลเห็นพอดี ไปแล้ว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 โอ้โหมันอ้าวชิบหายแล้วเจอต้องไปหา ผู้ติดตามเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเอ้าเข้าไม่ได้มันล็อก
Uh, could be better.
ต้องหา
I've learned something from this.
กุญแจเบอร์สองห้าแปดเจ็ดใครมี ใครมีกุญแจห้องนี้บอกมาสองห้าแปดเจ็ดนายหรือเปล่านี่ไงสองห้าแปดเจ็ดเจอแล้ว ทำไงดีครับทำไงถึงฆ่ามันได้ครับเอานี่ เดี๋ยว <laughs> เจออีกคนหนึ่งแล้วครับ ผมไม่เยี่ยมนะลุง ผมไม่มีอะไรจะให้นอกจาก ไปตายซะลุงเออ level up อ๋อ level up แล้วเราลืม up skill เลยฮะนี่สามารถควบคุมคนอื่นได้อะ up ไปเลยครับตรงนี้มี มีโดนัทอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อ๋อโอเคผมว่าผมรู้แล้วมันจะฆ่ามันยังไงเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนลากยาพิษใส่เข้าไปในอืมเป็นโดนัทยาพิษ นะครับแล้วเราก็ถือมาเอามาให้ครับ กินซะ กินโดนัทไม่กินเฉยผมว่าต้องใช้วิธีอื่นผมว่ามันให้มันลื่นตกลงไปเนี่ยดีแล้ว ไอ้พวกนี้ตายยากเอามันกินแล้วนี่หว่า เอากินเออตาย <laughs> เออ อ้อ เออหมด <laughs> ตาย <laughs> ปิดประตูให้อะเดี๋ยวมีคนเห็นว่าลุงตายได้ได้กุญแจมาแล้วนะเปิดประตูนี้ได้ เปิดประตูอุ๊ยอ้าว ตายอีกแล้วว่าผู้ติดตามเราว่า ทำไมตายทุกคนเลยงง อื้อหือ ตายกัน เบิร์ดเลยครับตอนนี้ต้องเข้าไปในห้องนี้แหละครับ ขอ เข้าไปได้ ไหม
Uh, you here to meet Sister Marie? Move along.
ไม่
Uh, sorry, kid. I'm not allowed to let anyone into her room.
ไม่ให้เข้า ด้วยอ่ะทำไมวะ
Out of my way, kid. Anyway, I don't think she's too fond of
อยากตายใช่ ไหม ใช้แผนตกลิฟต์นี่แหละ มา มาเลยลุง ลุงได้ตายสมใจแน่นอน ถ้าลุงไม่เดินมา ผมก็จะสะกดจิตลุง สะกดจิตมันซะเลย ยังสูบบุหรี่อยู่ อื้อหือ คูลดาว ไปไป ลุงได้เวลาแล้ว ถึงเวลาตายของลุงแล้ว ลุงไม่ยอมให้ผมเข้าไป ดังนั้นลุงต้องชดใช้กรรมที่ลุงสร้างไว้ ลุงจะต้องลื่น แล้วตกลงไป ตกลงไป <laughs> กุญแจหนูว่าอ๋ออยู่นี่ นึกว่าลุงจะเอากุญแจลงไปด้วย เวรกรรม นี่ครับ ได้แล้วพรึบ ว่ายังไง นุ่น โอเค อ้าว ผมเข้าไปไม่ได้ ผมหยิบของไม่ได้มันในเนี่ย ผมว่าต้องไปเก็บเวลก่อน มันต้อง up skill ฮะ ต้องเก็บเวลโดยการฆ่าคน <laughs> นี่ไง เจอแล้ว ลุง ผมไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่า อืม เครื่องนี้มันใช้ยังไงกันนะ ลุงตาย <laughs> เสร็จแล้วก็เนี่ยฮะ สามารถควบคุมคนแล้วก็เอาไป ให้คนนี่ใช้ของได้ด้วยนะครับ มีคนแถวนี้มั้งไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไง มานี่ มานี่ อ้าว ฮัลโหล ไปไม่พ้นจ้า มานี่เลย <laughs> ฆ่าคนให้หน่อย หยิบของ เอาหยิบไม่ได้ ในเมื่อมันฆ่ายากนัก ฆ่ายากนัก เอาไอ้นี่ฆ่าเลยแล้วกัน มันจะฆ่ายากไปไหนฮะ ซิสเตอร์ ตายแน่นอนทีนี้ ฆ่ายากนัก หยิบครีมขึ้นมา เบรกใส่ซะเลย เอื้อตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้บิดเบี้ยวเลย <laughs> มามา มามา
Put it all manner of stuff.
เอารถ เอา อือเรียบร้อยนะฮะ กว่าจะหาวิธีฆ่ามันได้ จริงๆ มันน่าจะหยิบหมอนอุดได้ แต่ว่า เอาไปไม่ได้ต้องฆ่าก่อน ฆ่าคนนี้น่ะเหรอ โอเคได้เลย การฆ่าไม่ใช่เรื่องยากครับ นี่ฮะ แค่มาแล้วก็ สะกดจิตเขาครับ แล้วก็เดินตรงไป <laughs> ไปที่ลิฟต์ แล้วก็ เออ หลายศพไปแล้วในนั้น เอากุญแจหล่นไปข้างล่าง กุญแจผม เก็บกุญแจมา เรียบร้อยฮะ ในนี้มีใคร อย่าบอกนะฆ่าตัวตายอีกแล้วอะ เอา โอ้นั่นมัน เดี๋ยว ว้าว <laughs> จักรยาน
Is filled with candles.
ว้าว
Some sort of ritual.
สุดยอด เหมือนภาคแรกเลย
But but on the floor,
โอเค
this is
ผ่านปะเนี่ย อ่ะ เลเวลสอง complete แล้วนะครับ ถือว่าเปิดโอกาสให้ฆ่าได้หลายวิธีมากนะครับ แล้วก็ แต่ก็ใช้อยู่ไม่กี่วิธี ไม่ <laughs> เหมือนภาคแรกที่แบบฆ่าได้แค่วิธีเดียวนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ ไม่รู้ว่าพอออกไปข้างนอกเมืองแล้วน่าจะสนุกกว่านี้นะฮะ โอเค ยังไงก็ติดตามมาต่อ part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ ซี เค This Day เจอปืนครับ